เจ้าคุณเมืองลพเล่นพระ25ศตวรรษมา 5 ปี
ไม่เคยปล่อยพระเก๊ให้กับลูกค้าเลยสักครั้งหนึ่งพระที่ได้จากเจ้าคุณเมืองลพผมยินดีการันตีให้ว่าต้องเป็นพระแท้ดูง่ายทุกองค์เป็นพระที่มีประสบการณ์และก็เป็นพระที่สามารถออกบัตรการันตีได้ทุกสถาบันถ้าเป็นพระที่ออกบัตรไม่ได้เจ้าคุณยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับพร้อมแถมค่าตกใจให้องค์ละ500 บาทนะครับมั่นใจได้ถ้าเป็นพระ25ศตวรรษเจ้าคุณเมืองลพเท่านั้น
ครับผมเจ้าคุณเมืองลพนะครับ วิดีโอนี้เนี่ยจะพามาดูพระแก้วมรกตนะครับพิธีพุทธ25ศตวรรษบล็อกINDIAนะครับ ซึ่งพระแก้วมรกตพิมพ์นี้จะเป็นบล็อกที่นิยมที่สุดของพระแก้วนะครับปางสมาธิ แล้วก็เป็นพระแก้วเขียวที่นิยมที่สุดนะครับ สำหรับบล็อกINDIAนะครับผมก็25ศตวรรษนะครับ ที่เป็นพิมพ์พระแก้วนะจะมีทั้งหมด3บล็อกนะครับมีบล็อกไทยบล็อก Japan นะครับแล้วก็บล็อกINDIAนะครับ ส่วนบล็อกที่หายากและนิยมที่สุดจะเป็นบล็อกINDIAซึ่งเป็นบล็อกที่ทุกท่านกำลังดูอยู่นะครับ ด้านหน้าพุทธลักษณะนะครับจะเป็นพระนั่งปางสมาธินะครับผมแล้วก็มีแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับแบบรัตนโกสินทร์นะครับ ด้านหน้านะครับเขียนว่าสำนักพุทธรัตนประทีปนะครับนี่นะครับ สำนักพุทธรัตนประทีปนะครับ พุทธศิลป์สวยงามนะครับ พุทธศิลป์สวยงามนะครับ สังเกตนะครับ องค์พระนี่จะมีพุทธศิลป์นะครับตรงนี้นี่จะมีเป็นคล้ายๆกับ เป็นเม็ดๆนะครับดูพระศกคมๆนะครับ พระศกคมๆนะครับ องค์นี้จะเป็นกระไหล่ทองทั้งองค์นะครับจะเป็นพระแก้วที่มีกระไหล่ทองนะครับคือองค์ปกติจะเป็นองค์เขียวนะครับแล้วเขาจะมีการนำพระเนี่ยไปลงกระไหล่ทองเป็นกระไหล่ทองเก่านะครับพระ25ศตวรรษพิมพ์พระแก้วนะครับพิมพ์นี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นพระเก่านะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีความนิยมสูงแล้วในสมัยนี้นะครับใครมีอย่างนี้ผมยินดีรับเช่านะครับถ้าสภาพสวยสมบูรณ์นะครับให้ราคาขั้นต่ำ 2,000 ขึ้นไปนะครับอยู่ที่ความสวยนะครับ 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับ นะฮะ ถึงจะเป็นราคาที่ ซื้อเกินคนอื่นนะครับแต่ผมก็ยินดีซื้อเพราะผมชอบนะครับ ยินดีซื้อแพงนะครับขอให้พระสวยนะครับ ก็ยินดีเช่านะครับด้านหลังนะครับผมสังเกตนะครับให้ชมด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเขียนว่าอินเดียนะครับ ตัวหนังสือเขียนว่าอินเดียนะครับ เดี๋ยวผมแพนให้ดูนะครับ ด้านหลังนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวหนังสือนะครับจะเขียนว่าอินเดียนะครับ ลักษณะเนี่ยนะครับทองเนี่ยจะเป็นกระไหล่ทองเก่านะ ฮะ เวลาจับพระนะครับผมแนะนำว่าอย่าเอามือไปจับกระไหล่ทองนะครับเพราะว่าสามารถหลุดล่อนได้นะครับเหมือนกับสีนะครับ สีที่ร่อนออกจากมือนะครับที่ร่อนออกนะครับตามอายุไขนะซึ่งพระ กระไหลทองนะครับได้ทำมาเนี่ยค่อนข้างนานแล้วนะครับทำให้กระไหลทองเนี่ยสามารถหลุดร่อนได้นะครับเมื่อตะกี้ก็มีหลุดออกมาบ้างนะครับเมื่อตะกี้นะครับนี่นะครับ หลุดมาตั้งแต่ส่งมานะครับนี่นะครับเป็นกระไหลทองนะครับ พยายามอย่ามือไปแตะกระไหลทองนะครับเวลาจับแค่แขนท่านนะครับ ด้านหลังนะด้านข้างนะครับลองสังเกตนะครับ วิธีการเช็คว่าอันไหนเป็นพระแท้หรือเปล่านะครับให้ดูตะเข็บข้างนะครับต้องตะเข็บบางๆนะครับตะเข็บไม่หนานะครับมีโอกาสแท้ถึง 80% นะครับ นี่นะครับตะเข็บต้องบางนะครับมีทั้งซ้ายและขวานะครับสังเกตตะเข็บนะครับ จะไล่ลงมาจากเกศพระเลยนะครับมาถึงพระศกแล้วก็ไปถึงฐานพระเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะ นี่คือตะเข็บนะครับลักษณะนะครับ ต้องบางนะครับต้องบางจริงๆนะครับต้องบางมากๆนะครับผมชี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับบางนะครับ นี่นะครับ อีกข้างหนึ่งครับเช่นกันครับอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับนี่นะ ตะเข็บนะครับ บางๆเลยนะไล่ลงมานะครับจากแขนมาถึงขานะครับ ลงมาฐานนะครับมาสุดที่ตรงนี้นะครับมาถึงด้านล่างนะครับ นี่คือใช้ดูได้นะครับการสังเกตนะครับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งที่เจ้าคุณอยากจะฝากไว้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตของผมเองนะครับถ้าเป็นพระแท้นะครับ แนะนำนะครับให้เอาพระเนี่ยวางตั้งไว้นะครับตรงแดดนะครับแล้วลองเอามือนะครับไว้ด้านหลังนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับเราจะมองทะลุนะครับจากองค์พระไปเห็นนะครับด้านหลังของเรานะครับ นี่ก็สังเกตได้นะครับเพราะว่าพระเก๊บางรุ่นของที่ทำเลียนแบบนะครับจะ ไม่โปร่งแสงนะครับจะเป็นสีเขียวๆไปเลยนะครับซึ่งสามารถใช้แยกได้อีกจุดหนึ่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ของเก๊ที่แบบว่าอย่างนี้ทะลุได้ก็มีนะครับแต่จุดสังเกตที่สำคัญก็คือให้เราดูตะเข็บนะครับอย่างที่บอกไปนะครับสังเกตตะเข็บไว้ให้ดีนะครับ จุดสังเกตนะครับ ต่อมาลองสังเกตจุดนี้นะครับจุดนี้จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ คือด้านในนะครับถ้าเรามองไปทางนี้นะครับเราจะมองทะลุไปแล้วเราจะเห็นว่าจะมีอะไรสีขาวๆนะครับเขาเรียกว่า ที่เขาอุดไว้นะครับเป็นคล้ายๆผงอุดนะครับอุดไว้ด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูฐานด้วยนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าจะมีผงอุดด้านในนะครับเกิดจากที่เขานำพระนะครับมาหล่อนะครับมาเป็นองค์พระนะครับก็นำผงตัวนี้มาอุดนะครับบางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีนะครับแต่ถ้ามีเนี่ยก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับธรรมชาตินะครับแต่ของเดิมๆไม่มีก็มีนะครับอยู่ที่ว่า จะเจอแบบไหนนะครับถือว่าแท้ทั้งหมดนะครับใครมีแบบนี้ก็ยินดีเช่าให้ราคากลางเลยครับไม่มีราคาต่ำกว่าราคากลางครับผมให้ราคาสูงครับถ้าพระสวยนะ ในส่วนของจุดนี้นะครับ จะเจอนะครับเป็นธรรมชาตินะครับของพระที่ทากระไหลนะ ถ้าเจอจุดนี้นะครับ โอ้มีโอกาสแท้ประมาณ 90% ครับ ใครมีอย่างนี้ส่งมาเลยนะครับ คราบนี้นะครับ เรียกว่าคราบแลกเกอร์นะครับ เกิดจากการที่นำมาแลกเกอร์มาผสมกับกระไหลทองนะครับ ในการทาพระเนี่ยนะครับ เราจะเจอคราบนี้ในพระที่มีกระไหลทองแบบนี้นะครับ ถ้าเจออย่างนี้เนี่ยนะครับ มีโอกาสแท้แล้วนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนนะครับ เขาจะมีแลกเกอร์นะครับ สมัยใหม่นี้จะเป็นการทำแบบใหม่นะ แต่อันนี้จะเป็นของเก่านะครับ ด้านล่างนี่จะเห็นผงอุดนะครับผงอุดนะครับ สีขาวๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นพระที่มีธรรมชาติหรือบางองค์นะครับ ที่ธรรมชาติสวยๆนะครับ จะมีด้านล่างนะครับ จะมีตาปั๊มว่ากรรมการผู้จัดสร้างนะครับ จะชัดไม่ชัดไม่เป็นไรนะครับ แต่นี่ถือว่ามีธรรมชาตินะครับ เป็นพระที่สวยนะครับ มีธรรมชาติดีนะ อย่างเงี้ยเราบูชาได้สบายใจแน่นอนครับ อย่างเงี้ยนะครับ เจ้าคุณยินดีรับเช่านะครับ ขอให้สวยนะครับ ก็เปิดราคามาได้เลยนะครับ ราคานะครับ ตอนนี้ก็สวยๆ ตอนนี้ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ บวกลบนะครับ ไม่ถึง 4,000 แต่อนาคตเป็นหมื่นแน่นอนไม่แน่นะ ไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นพันหลายพันนะครับ พระบูชา25ศตวรรษนี้น่าสนใจมากนะครับ นะครับ
มั่นใจได้ถ้าเป็นพระ25ศตวรรษเจ้าคุณเมืองลพเท่านั้น